ตอนนี้บิ่มยืนอยู่ฝั่งมอแล้วนะคะเช้านี้เราจะไปใส่บาตรกัน เราตามพี่เย็นมั้งถ้าบิ่มจำไม่ผิดตามพี่เย็นไปฝั่งนู้นเราก็ไปใส่ชุดมอญกันดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงดูจากหน้าดูเตรียมความพร้อมนะผ่านหน้ามาแล้วเดี๋ยวตามมาเลยนะคะ
หรือว่านุ่งเอาหรือว่าคาดเชือก เป็นเชือกนะ
ชอบสีอะไรบ้าง สีแดงมาก
เอาเชือกไฟออกไปข้างนอก
แล้วผ้าไอ้เนี่ย
สีนี้น่าจะให้น้องมา
น่ารักไหม
น้องผู้ชายแต่งไหมคะ โอ้ย อย่า
ฮะ
ไม่หรอ
ตอนนี้ได้ชุดมาแล้วนะคะผ้าถุงสวยมาก เดี๋ยวเรามาใส่เสื้อกันต่อ <laughs> ว่าจะยังไง วันนี้บิ่มมาเยือนถึงฝั่งมอญนะคะ ต้องมายืนคู่กับพี่เย็นเทิร์นหม้อ9ใบนะคะ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วหนักไหมพี่เย็น
12 ใบหนัก 4 กิโลค่ะ
โอ้ยวันนี้บิ่มได้รับเกียรติมากๆพี่เย็นเทิร์นหม้อ9ใบแต่ถามก่อนว่าปกติแล้วพระมากี่โมง
วันธรรมดานะคะ ซอยแรกจะมา 6:40 ซอยที่2ของเราจะมา 7 โมงเทศกาล 8-9 โมงนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะฝั่งมอญเขาไม่ให้ตักของสดเพราะ1พระที่วัดนี้ฉันไม่ได้2ฝั่งไทยเขาให้ตักของสดฝั่งมอญเขาให้ตักของแห้งเพราะว่าของแห้งทุกวันนี้เขาเก็บไว้สะสมไว้เพื่อไปช่วยภาคใต้ค่ะเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ภาคใต้น้ำท่วมอยู่นะคะ
อ๋อ ยอดเลย
ใช่
เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องยืมชุดไปถ่ายรูปก่อนนะคะพี่เย็น
ได้ค่ะ
พี่เย็นใจดีค่ะใครผ่านมาที่สะพานมอญอย่าลืมแวะมาอุดหนุนพี่เย็นนะคะ
มะเงยดาว แมงกะลาก็คือภาษาพม่าทักแบบสับดีไง
อืม
ถ้าแบบมอญมะเงยดาว
อ๋อ
ถ้าภาษาพม่าแมงกะลาบา
รู้พี่เย็นได้หลายภาษา
ใช่บางทีถ้าสมมติกรุ๊ปน้องมา10 คน 20 คน คืออาหารใส่บาตรเนี่ยพี่จะไม่เอาแล้ว 99ก็อยากให้เขาประทับใจมาที่ของเราอีกหนึ่ง
อืม อืม
เฮ้ยคนนี้บริการดีนะคิดไม่แพงมีของแถมด้วยแล้วก็มีชุด ให้ใส่ฟรีด้วยอย่างนี้
แล้วพี่เย็นมี contact กับที่พักไหม มี
คอนแทคค่ะ
อ๋อเป็นของพี่เย็นเองหรือว่าอ๋อ
ก็คือว่า ไม่เป็นของเขาคือว่าเวลาเขาได้ลูกค้าเขาก็จะไม่ให้เรา
เออ
ใช่ค่ะเวลาเรามีลูกค้าเราก็ให้เขา
เออดีเนาะพี่เย็น
บางคนก็จะชอบเรามาอย่างนี้
อืม
ถามเรื่องสัญชาติหน่อยพี่เย็น
พี่เย็นเออ
อ๋อเดี๋ยวให้ดูบัตรประชาชนนะ
ที่นี่หนูอะเคยเจอรีวิวี 5 สัญชาติเหรอพี่เย็น
จะม อะไร เดี๋ยวจะบอกให้
เออ
ฝั่งโน้นไทยอิสลามกะเหรี่ยงทางนี้มอญพม่าผสม
อ๋อ
คนไทยก็ผสมด้วยคนอีสานก็มี
เหรออ๋อ
หลากหลายสัญชาติคือพี่เย็นจะเล่าประวัติทางวัดจมน้ำให้ฟังก่อน
อ่า
เมื่อสมัยก่อนเนี่ย จะมีชาวบ้านอยู่ที่พลัดถิ่นเขามา60 ครัวเรือนปู่ย่าตายายรุ่นพี่เย็นเนี่ยนะรุ่นของพ่อแม่ของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ญาติพี่น้องมารวมด้วยก็มี800หลังคาเรือน เขาสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือว่าเขื่อนคอแหลม
ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้เนี่ย
วัดจมน้ำที่น้องจะไป
วัดจมน้ำอ๋อ
ก็ถ้าเขาไม่สร้างเขื่อนหรือว่าถ้า ไม่สร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนคอแหลม น้ำก็ไม่ท่วมเราจะได้มีอ่างเก็บน้ำมันเป็นห้วยเมื่อสมัยก่อนจะเป็นห้วยลำธารอยู่แบบนี้แค่นี้
อ๋อ อืม
เป็นห้วยซองกะเลียเขาเรียกเดี๋ยวนี้เขาสร้างเขื่อนเมื่อปี2527ทีนี้ชาวบ้านที่นี่เราต้องอพยพมาอยู่นี่หลวงพ่อก็ขอทางอำเภอมา
อ๋อ
เมื่อสมัยก่อนน่ะ
หลวงพ่ออุตตมะอะไร
30 ปีใช่ 30 ปีที่แล้วมาเป็นป่าทึบตรงนี้จะบอกให้มันจะไม่เริมันเจริญหนึ่งไฟฟ้ามาไม่ถึงสองไม่มีเจริญแบบนี้
อ๋อ อืม
ถนนเนี่ยโหเดินแบบนี้ไม่ได้เลยนะดินแดงเลยรองเท้าเนี่ยหน้าฝนจบแบบนี้ <laughs> เอาถุงเงี้ยวดีกว่ามั้งพี่เย็นชินอยู่พี่เย็นตอนย้ายมาอยู่นี่อายุประมาณ6
อ่า
ขวบหนูจะบอกให้พี่เย็นจะบอกให้น้องรู้
อ่า รุ่นบุกเบิกเลยเหรอพี่เย็น
รุ่นโอ้โหถามอายุสิ 90 45เอ้ยตายแล้ว
พี่เย็นอายุเท่าไหร่ โอ้ยยังไม่แก่
อีก5 ปีก็แก่แล้ว
ยังไม่แก่
พี่เย็นสู้มาละ10 ปีแล้วตรงนี้
อืม
หนึ่งเราก็รู้การค้าแบบไหนสองนอกจากพี่ไม่มีใครกล้าประกาศแล้วตรงนี้
อืม
ก็คือเราเป็นเน้นเรื่องประชาสัมพันธ์อยู่ทางเทศบาลเขาประชุมเมื่อไหร่เขาเรียกพี่เมื่อนั้นแหละ
อืม อื
<laughs> บอกพี่เย็นมาเร็วๆนะเดี๋ยวพี่เย็นไม่อยู่นี่ไม่ได้เลยนะบอกอย่างนี้
ม เออเอาพี่เย็นเป็นจุดขายเลยนะเนี่ยเอ่อพี่เย็นถนนคนเดินเขามีแค่วันเสาร์เหรออ๋อ
ใช หน้าธนาคาร ใช่ปีใหม่มีกี่วันรู้ไหม5 วัน 7 วัน
ติดกันเลยใช่ไหมคะอ่า
อุ้ยจะให้พี่ไปตั้ง5 วันพี่บอกไม่ไหวหรอกที่นี่เราก็ต้องรับลูกค้าใช่ไหมลูกค้าเราก็แน้นเราอยู่เหมือนกัน
<laughs> อืม อืม
ทีนี้ลาล่ากันลูกมาข้าวดาว2 ปีที่แล้วนะกลับมาข้าวดาวตรงนี้ที่งานสภานะเขาใส่สีแดง
อืม อืม
<laughs> พี่เย็นล่อสีเหลืองไป3 ดาว
<laughs>
พี่เย็น อายเลย บอกอุ้ยไอ้ลูกบอกไอ้ล่ามึงมาดูดิสิอะไรพี่ลูกอะไร แหมพวกกูล่อมาดอกเดียวแม่งล่อมา3 ดอก
ห้องพักก็เต็มหมดเลยดิพี่
เป็นโฮมสเตย์ค่ะ
อ๋อ
เป็นโฮมสเตย์ก็คือฝั่งมอญมันจะถูกกว่า ถ้าฝั่งไทยมันจะแพงกว่านูนอนเท่าไหร่เนี่ย
อืม 1,800
ตายเลยตายเลย
พี่เย็นเท่าไหร่
ที่นี่700เอง
ห้องประมาณอย่างนี้ใช่ไหมพี่เย็น
890 มีอาหารเช้าด้วย
อืม
700 600
เออ
800โอ้ยตายเลย
ไม่เคยมาเนาะครั้งแรกเนาะ
ตาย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 มาเลย890ห้องยังโอ๋เลย2ชั้นด้วยอย่างดีเลย
พี่เย็น present ตัวเองเลยว่าถ้ายังไง
ถ้าใครมาสังขะนะคะมาหาพี่เย็นได้เลยนะคะเบอร์โทรก็1 0800 066 0768นะคะราคาถูกฝั่งมอญนะคะ อย่างดีนะคะราคา800 500 600 700ก็มีนะคะมีอาหารเช้าให้ด้วย
ต้องจองล่วงหน้าไหมพี่เย็น
ถ้าจองล่วงหน้าค่ะถ้าใครมีเพื่อนเยอะๆประมาณ20-30นี้คนละ300 350มีอาหารเช้ามีอาหารเย็นด้วยคนละ450 ห้องน้ำอย่างหรูเลยนะคะขายเป็นเตียงนะอันนี้ถ้าคนเยอะๆ
อืม โอเค
ห้องน้ำนี่โหยังกับสวรรค์บันดาลนะตรงนี้ก็ชาวบ้านที่นี่มารวมอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ประชากรฝั่งมอญมี 3,000 หลังคาเรือนเลย
ฝั่งนี้ใช่ไหมคะอืมเยอะเนาะ
คิดดูสิหนึ่งก่อนพี่เย็นจะเป็นคนไทยนี่เป็นบัตรสีก่อนหลวงพ่อจะเสียมีคนถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่ออยากจะฝากอะไรให้ลูกหลาน หลวงพ่อบอกว่าอยากให้คนมอญที่นี่มีสัญชาติไทย
อืม
สองก็อยากให้คนมอญที่นี่มีทำมาหากิน
อืม
หนึ่ง ฝั่งมอญเนี่ยที่ดินเป็นจับจองของวัดเลยนะ ขายให้คนต่างชาติไม่ได้ต้องขายคนพื้นที่ด้วยกันเพราะจะมีปัญหากัน
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งไม่ขายให้คนไทย
อืม
ถ้าคนไทยบางคนเขารู้อยู่แล้วก็คือว่า บางคนเราอยู่เขาอยู่กับเราได้ แต่มันเขาไม่ได้เข้าสังคมกฎบ้านบอลเราเป็นไงหนึ่งอยู่ที่ดินวัดเราก็ต้องทำกับข้าวขึ้นวัดไปทำเวรวัดไปนะเขาเรียกงานวัดเราก็ต้องขึ้นนะ มีอะไรต้องขึ้นนะ
อืม
ถ้าเราเรียกเขาเรียกแล้วไม่ไปเนี่ยอยู่ไม่ได้ของเราเนี่ยเรามีกฎไว้หนึ่งเวลาเขามีงานที่วัดเอาเรียกไปคุ้มนี้นะมี15
อืม
คน10 คนขึ้นไป เจ้าหัวหน้าคุ้มกรรมการวัดเขาก็จะมาบอกเรา
อืม
พี่เย็นอยู่แพพี่เย็นก็โดนนะไม่ใช่ในดีบนดินนะพี่เย็นก็โดนเข้าคุ้มแล้วไง
อืม
หนึ่งคนมอญที่นี่ทำไมลูกค้าแต่ละคนเนี่ยทำไมต้องตักข้าวอย่างเดียวกับอาหารแห้ง
อืม
สองบางคนซื้อมาจากฝั่งไทยมาใส่ฝั่งมอญพระฉันไม่ได้นะ
อืมอืม
พระที่นี่หนึ่งไม่ชอบเบาหวานความดันอยู่แล้ว
อืม
หวานมันเค็มมันไม่กลัวมากๆเลยคนเราที่นี่
อืม
ชาวบ้านที่นี่ทำกับข้าวขึ้นเองสบายใจของเรา
แล้วรสชาติที่ฝั่งนี้เขากินกันคือยังไง
รสชาติมันจะเผ็ดเปรี้ยวมันแกงของคนทางนี้
แซ่บๆเงี้ยเหรอคะ
ง่ายเผ็ดอะ
อ๋อแต่ว่าห้ามมันห้ามหวานนะ
บางคนก็มันบางคนก็ไม่ชอบหวานอะพูดถึงอะบางคนก็หวานไงมันอยู่ที่อารมณ์แต่พระเขาไม่ชอบหวานอะ
อ่า เออ
บางทีเขาซื้อผัดผักมาอย่างเดียวพระจะฉันได้ปะล่ะ
อ่าอ่า
พระก็อยู่วัด
เออใช่
อะไรนะ
วัดวังวิเวการาม
อ๋อ
อ๋อ
หนึ่งน้องกินได้พระก็ต้องฉันได้สิลูกมีเนื้อบ้างมีหมูบ้างมีไก่บ้างเราก็ผสมไปกับข้าวใช่ไหมแกงเนื้อแกงหมูไก่หม้อหนึ่งถ้วยหนึ่งถุงหนึ่งเราทำกับข้าวให้นักท่องเที่ยวใส่นักท่องเที่ยวเขาก็จะได้บุญพระก็ได้ฉันดีๆไง
อืม อืม
เขาประทับใจมากคันที่เขามาหาพี่เอ็นนะ ใช้เองทุกอย่างทำเองทุกอย่าง เมื่อ6 ปี 8 ปีที่แล้วมาเนี่ยปีแรกๆพี่เย็นขายดอกไม้ที่เป็นดอกพุธที่น้องๆขายอยู่บนสะพานไม่มีขายไม่มีใครขายเลยดอกไม้เนี่ยยายพี่เย็นบอกมึงขายดอกไม้มึงบ้าบอกคนบ้าบอกไม่บ้านะบอกอย่างเงี้ย
อืม
ข้อหนึ่งถ้ากล้วยไม้เนี่ยคนกรุงเทพเขาก็เบื่อเนาะพูดถึงอะอยากให้ดูว่าวิถีชีวิตของชาวมอญดอกไม้พื้นบ้านความคิดของพี่เย็นนะดอกเรื่องดอกไม้ไม่มีใคร
อืม จ้ะ
สังขารนะไม่มีใครเลยนะพี่เย็นนะ
อืม
ถ้าจุดสะพานในรุ่นแรกเลยไอ้เดี๋ยวนี้เกลื่อนไปหมดเลย
แล้วก็เสียบไม้เหมือน
พี่เย็นเล่าแกล้งเลย
พี่เย็นแล้วก็เสียบไม้เหมือนอ๋อเราเห็นใช่ไหม
ใช่ไม้นี่คือต้นอะไรรู้ไหมต้นปรามไงก้านปรามไง
อะไรเอ่ย อ๋อ
ปรามที่เขาทำน้ำมันไง
ถ้าประเทศไทยคงเป็นก้านมะพร้าวอ่า
ก้านมะพร้าวปรามไง
อ่า
ถ้าก้านมะพร้าวธรรมดาเนี่ยก็ทำได้มันฝืดๆไง
อ๋อ
เวลาเราเหลาแล้วมันฝืดไงเวลาหลับรูดไปอย่างเงี้ยต้นปรามมันลื่นปืดเวลาลอยดอกไม้
อ๋อ
ดอกเล็กมันจะลอยง่ายกว่าอันนี้ต้นคิดของพี่เย็นไม่มีใคร
เออ เออพี่เย็นเจ๋งอ่ะ <laughs> พี่เย็นฝากถึงนักท่องเที่ยวที่จะมาที่นี่
นักเที่ยวที่อยู่ทางกรุงเทพนะคะพี่เย็นอยากให้มาเที่ยวสังขละเยอะๆนะคะหนึ่งเราอยากให้มาดูวิถีชีวิตของชาวมอญวัฒนธรรมคือว่าจะเป็นโฮมสเตย์ราคาถูกมีอาหารเช้าเป็นกาแฟเป็นขนมปังนะคะบางเจ้าก็เป็นโจ๊กนะคะขนมจีนก็มีนะคะ
อืม
มาดูได้นะคะเบอร์ที่พี่เย็นบอกว่า 0800066076 8 นะคะโทรมาถามได้เลยค่ะ
ค่ะ
แต่พี่เย็นไม่เล่นไลน์นะ
<laughs> พี่เย็นไม่เล่นไลน์นะคะ
เพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกคนเด็กสมัยนี้เล่นไลน์นะหนูไปซื้อของแม่มาไม่ได้ไปว่างก็คุณแม่คะเล่นไลน์อยู่ค่ะพี่ยังไม่ชอบตรงนี้
เนื่องจากวันนี้บิ่มมาเที่ยวเป็นวันจันทร์เนาะเราไม่คิดว่าจะเจอนักท่องเที่ยวที่เยอะขนาดนี้จากข้างหลังบิ่มเลยค่ะตอนนี้หลังจากที่บิ่มกลับมาจากใส่บาตรเสร็จแล้วก็มาเจอว่านักท่องเที่ยวตามสะพานเยอะมากดีที่เราตื่นเช้าโอกาสจะเป็นของคนตื่นเช้าเสมอนะปะไปดูมุมอื่นกันดีกว่าตามมาเลย
ให้มันรู้ว่าเธอไม่เอา ให้มันรู้ว่าเธอไม่สน ให้มันรู้ว่าใจทั้งดวงจากคนหนึ่งคนจะไม่มีผลอะไรกับเธอ รักมันล้นมันเต็มหัวใจ ก็ไม่เห็นจะต้องเก็บไว้
และตอนนี้เวลาประมาณ 7:10 น.นะคะบรรยากาศข้างหลังยังสวยอยู่เลยเนื่องจากว่าถามจากพี่เย็นมาเขาบอกเมื่อ3วันก่อนเนี่ยฝนตกวันนี้หมอกก็เลยดูเยอะค่ะ 7 โมงอ่ะดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นแต่หมอกยังหนาอยู่เลยนะคะใครที่สังขละบุรีแล้วไม่ทันใส่บาตรนี่ถือว่าตอนเช้าๆนี่คุณเป็นคนขี้เกียจมากเลยนะคะอย่าลืมนะมาทำบุญด้วยกันนะคะได้ใส่ชุดมอญสวยๆด้วย
มากกว่าความรักก็ชีวิตฉันจะเอาไหมหมดแล้วที่ให้ไป แต่เธอไม่ต้องการมากกว่าความรัก
ตอนนี้บิ่มอยู่ที่สามประสบรีสอร์ทนะคะนี่เป็นเมนูอาหารเช้าของสามประสบค่ะ ยังไม่ได้ลองชิมเลยแต่คิดว่าน่าจะอร่อย <laughs> มีผลไม้ด้วยส่วนบรรยากาศข้างหลังบิ่มจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะจะเป็นฝั่งมอญด้านนู้นส่วนสะพานไม้ตรงนี้ที่เมื่อเช้าเราไปใส่บาตรกันมาจะต้องเดินข้ามสะพานไม้ตรงนี้ ส่วนข้างๆกันอีกก็จะเป็นสะพานแดงนะคะยังไม่ได้ไปถ่ายรูปเลยเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเนาะ
จะไปไหนต่อครับ
ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวไปต่อที่ เจดีย์3ยอดนะคะ เจดีย์ 3องค์หรือ3ยอดแล้วก็เดี๋ยวเราดูเวลาอีกทีนึงว่าจะทัน
แล้ว
กลับถึงกรุงเทพนี่จะมืดหรือเปล่าถ้ามืดแล้วคือต้องหาที่พักแถว ไซโยกกันต่อนะคะ แต่เดี๋ยวรอลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะไปถึงไหนกันเนาะ และตอนนี้บิ่มก็ยืนอยู่ที่ ด่านพรมแดนพระเจดีย์3องค์นะคะขวามือของบิ่มจะเป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองสังขละบุรี แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นตลาดของคนที่นี่นะคะ ด้านหลังโน้นก็จะเป็นเจดีย์3องค์ เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ตามบิ่มมาเลยค่ะ
ฉันเพิ่งเข้าใจพลังแห่งความรักก็วันนี้ฉันเพิ่งจะรู้ว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรแน่นอน
จากด้านหลังของบิ่มก็คือพระเจดีย์3องค์ ซึ่งเจดีย์3องค์ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองลูนะคะอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี เจดีย์3องค์นี้จะตั้งอยู่บนเส้นทางที่ติดต่อระหว่างประเทศไทยของเราแล้วก็ประเทศพม่า ซึ่งเป็นการสร้างเป็นศิลปกรรมของมอญและพม่าผสมกันตั้งแต่ประมาณสมัยอยุธยา โอเค เดี๋ยวไปดูความสวยงามด้านหลังกันเลย
ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพื่อรอคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา
และนี่ก็คือตลาดของฝากของเจดีย์3องค์นะคะ เราไปดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจกัน ตามมาเลย จากที่เดินมานะคะ เท่าที่บิ่มเห็นก็ส่วนมากก็จะเป็นของเกี่ยวกับหินหยก หรือว่าเครื่องสังคโลกที่ชาวบ้านแถวนี้เขาทำขึ้นมา แล้วก็เป็นเครื่องใช้ในบ้านที่ทำมาจากไม้ ด้านข้างนี่เลย คือล้วนแล้วแต่มาจากการทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ handmade ของคนแถวนี้นะคะ
ถ้าหากว่ารักมันทำให้ใจต้องเจ็บก็ทิ้งมันไปตามหารักใหม่แค่แผล ตรงหัวใจ ไม่เป็นไร เจ็บเท่าไรเท่ากัน